สองแสนทอนครับ
อือหือ
ตัวนี้สองแสนทอน
สองแสนทอนครับ เวฟสองแสนนะครับ อือหือ ก็กราบสวัสดี มิตรรักแฟนกิ๊กทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผม FREESTYLY RACING กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับเวฟร้อยยี่สิบห้าบังลมนะครับ คันนี้แบบสุดจัดนะครับ เบิกตั้งแต่โครงนะครับ ว้าว วันนี้เจ้าของก็ไม่ขอออกกล้องอีกตามเคยนะครับ มาเริ่มกันชิ้นแรกเลยครับ ชิ้นแรกเป็นปั๊มบนนะครับ
ครับตัวนี้ก็อิตาลีเหมือนเดิมเบอร์สิบห้าก็มีอ่าน็อตสลักไทเทเนียม มีฝาแอนเขียว แล้วก็ตัวนี้เปลี่ยนปลายก้านเป็นของโคเคนนะครับ
อืม ราคาครับพี่
เบิกปั๊มอยู่ เก้าพันห้าร้อย ปลายก้านอยู่ สองพันห้าร้อย ครับ ฝาอยู่ หนึ่งพันหกร้อย
หมื่นต้นๆ
หมื่นต้นๆเหมือนเดิมครับผม
แล้วมาชุดล่างครับผมชุดล่าง
ครับชุดล่างตัวนี้ก็ตามสเต็ปของอ่าเวฟนะครับ ก็จะเป็นปั๊มแปดหนึ่ง
แปดหนึ่งนะครับ
แปดหนึ่งชุดนี้ก็งานขาพร้อมน็อตพร้อมอะไรอยู่ เก้าพัน กว่าบาทครับ
สายครับผมสาย
สายตัวนี้เหมือนเอิญครับ เป็นเอิญสายเอิญครับ เป็นหัวล่างสี่สิบห้าครับ
อืม
เหมือนเดิมครับผม
มาที่จานครับผม
ครับตัวนี้เป็นจานโมโตทีเป็นจาน ที เค แท้นะครับ ตัวนี้มือสองซื้ออยู่พร้อมขาพร้อมแป้นพร้อมน็อตอยู่ หมื่นห้าครับตัวนี้
หมื่นห้าครับ มัน
อ่าตัวนี้เป็น
จานมัน
อ่า
มันหลวมไหมครับ
ไม่หลวมครับ เป็นเขาบอกให้จานมันจะให้ตัวได้
อ๋อ
ครับ เพื่อไม่ให้จานมันอ่าร้อนเกินไปเพราะจานมันต้องขยับได้หน่อย
ครับผม มาที่ขอบครับผม ขอบ
ครับ ขอบล้อตัวนี้เป็น ดี ไอ ดี Japan นะครับอ่าเป็นสีเขียว สีเขียวหน้าหลังเป็นงานปีเก่าครับ ไม่ใช่งานทำสีครับ ตัวนี้เป็นตอกไฟฟ้าเดือนตรงปีตรงครับ สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นสีเดิมเลยใช่ไหมครับ
สีเดิมแท้ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ได้มาปีนั้น แปดพัน กว่าบาทครับ
อืม แปดพันกว่าบาทเลยนะครับ
ครับผม
มาที่ยางครับผม ยางเป็นยางอะไร
ตัวนี้ใช้เป็นบิดโตนครับ บิดโตน สองสองห้า สิบเจ็ด ครับผมเป็นลายตรง
อืม นี่นะครับ ราคายางครับ
ยางเส้นนี้อยู่พันเจ็ดครับยางหน้าเบิกใหม่
อือหือยางหน้าพันเจ็ดนะ
ครับ
ไล่มาก็มาชุดหลังครับผม
ครับชุดหลังก็จะเป็นโช้คโชว่าโช้คโชว่าเป็นมือสองญี่ปุ่นเซ็ตน้ำมันใหม่ ตัวนี้เป็นเทคสองครับโช้คโชว่าเทคสอง
อืม
ราคาตอนนั้นอยู่แปดพันห้าครับ
แปดพันห้าเลยนะครับ
ใช่ครับผม
แล้วพวกชุดสีเนี่ยแหละครับผม
อ่าเบิกใหม่ทุกชิ้นครับรถคันนี้คอนเซปต์ก็คือปั้น
รถปั้นนะครับ
เบิกใหม่ครับเน้นเบิกใหม่ก็คือซื้อมาเอาแค่เครื่องโครงเล่มครับผม ซื้อเอาแค่นั้นครับนอกนั้นเบิกใหม่ทุกชิ้น
ชุดสีนี่เบิกมาเท่าไหร่ครับ
ชุดสีตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดน่าจะหกพันกว่าบาท หกพันหกพันประมาณหกเจ็ดพันนี่แหละครับประมาณ
หกพันเลยนะครับ มาที่ขาสตาร์ทครับผม
ขาสตาร์ทตัวนี้เป็น เค เอ็กซ์ ขาสตาร์ท เค เอ็กซ์ เขาจะเรียกขาสตาร์ท เค เอ็กซ์
อืม
อ่าเป็นงานแปลงใส่ของร้อยยี่สิบห้าตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ใส่ตัวนี้ซื้อตอนนั้นอ่าอยู่ที่สามพันห้าแต่ราคาตอนนี้ไปแล้วครับกระโดดไปแล้ว
อือหือ นี่ครับ เห็นชัดๆเลยครับ คอไทเทเนียมนะครับผม คอไทเทเนียมนี่ได้มาเท่าไหร่ครับผม ผ่ามาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ผมเบิกท่อทั้งใบส่งไปทำครับตัวนี้
อืม
งานของร้าน V Thailand
วี ไทย แลนด์
Titanium V Thailand ก็จบอยู่เบิกท่อเบิกเบ็ดเสร็จทำด้วยหมด หกพันห้าร้อย ครับเฉพาะท่อ
อืม นี่ครับ น็อต น็อตกึ่งมือใช่ไหมครับผม
ครับผมตัวนี้เป็นน็อตกึ่งมือทั้งคันนะครับ
น็อตกึ่งมือ ทั้งคัน
เป็นงานขึ้นงานกึ่งมือครับ
นี่นะครับทุกคน ประมาณเท่าไหร่ครับ
เบ็ดเสร็จทั้งคันถ้าจำไม่ผิดน่าอยู่สองหมื่นกว่าบาทเฉพาะน็อต
สองหมื่นเลยนะครับ อือหือ
เฉพาะชุดน็อตนะครับ
แค่น็อตนะครับ พี่เขาบอกว่าคันนี้เจ็บกว่ามังกี้อีกเยอะครับ ถัดมาก็จะเป็นข้างหลังครับผม
อ่าชุดหลังจะเป็นล้อดีดีเหมือนกันยางจะเป็นบิดโตนเหมือนเดิมครับบิดโตนสองห้าศูนย์สิบเจ็ดครับตัวนี้
สองห้าศูนย์นะครับ
ตรงรุ่นเวฟครับ
ราคาเท่าไหร่ครับผมยาง
ซื้อตอนนั้นอยู่เส้นละสามพันครับแต่ตอนนี้ตอนนี้ต้องมีเงินสี่พันตอนนี้ราคาไปแล้วก็จะมีพวกจุกลม
โอ้โห <laughs> จุกลมของอะไรครับ
จุกลม อ่านากาโนะจุกลมนากาโนะ
จุกลมญี่ปุ่นนะครับผม
ใช่ครับตัวนี้คู่พันสอง
คู่หนึ่งนะครับ พันสอง
ครับผมแล้วก็มีขามือลิง
เป็นมือลิงนะครับ
มือลิง ซี อาร์ เขาเรียก ซี อาร์ บูมแมลง
อืม
บูมแมลงตัวนี้ตอนนั้นได้มาสองพันกว่าบาทฟุก
สองพันกว่าบาท
ตอนนั้นฟุกได้มาถูกแต่ตอนนี้สามพัน สามพันกว่าสามพันต้น
นี่ถูกแล้วใช่ไหมครับพี่
ๆแล้วก็จะมีขาค้ำดั้มตัวนี้เป็น
ครับ
ขาอลูมิเนียม ครับผมขาอลูมิเนียม
ย้ายมาฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่ครับ เป็นพักเท้า
เท้าลั่น
จระเข้ครับเรียก
โอเคลั่นๆเหมือนกัน
นี่ครับได้มาเท่าไหร่ครับผมพักเท้า
ตัวนี้ จำไม่ได้แล้วเพราะว่าเก็บมาใส่
อืม
ครับผมตัวนี้เก็บมาใส่
แต่ว่าลั่นๆเลยนะครับ
ลั่นๆ
มาที่ขาตั้งนะครับผม
ขาตั้งขาตั้งตัวนี้เป็น เอส อาร์ ขาตั้ง เอส อาร์ ขาตั้งอลูมิเนียม ตอนนั้นได้มา สองพันสี่ ตัวนี้
สองพันสี่นะครับ
ครับผม
มานี่นะครับ
ขาเกียร์อลูมิเนียม
ขาเกียร์อลูมิเนียมครับ
ครับตัวนี้ ตอนนั้นซื้อมา สองพันสาม ตัวนี้ สองพันสาม
สองพันสามนะครับ
ครับผม
ขาเกียร์อลูมิเนียม มาที่ โซ่สเตอร์ครับ
ครับตัวนี้เป็นโซ่สเตอร์โซ่เป็นโซ่ ดี ดี อี อาร์ แซด นะครับเป็น สี่หนึ่งห้า เป็นโซ่รถแข่ง ก็จะ
ครับผม
แพงหน่อยก็เส้นประมาณ สองพัน กว่าบาท แล้วก็สเตอร์เป็นสเตอร์ขึ้นใหม่สเตอร์บางสเตอร์ สี่หนึ่งห้า ตรงรุ่น
อ๋อ
ตัวนี้อยู่พันหนึ่งพันบาทแต่ซื้อตอนนั้น
ครับผม ก็นี่สภาพโดยรวมนะครับผม มาถึงสเต็ปเครื่องครับพี่บอลครับ
ครับตัวนี้
สเต็ปเครื่อง
ทำเป็นสเต็ปห้าเก้าชักห้า
ห้าเก้าชักห้านะครับ
เก้าชักห้าครับ ก็พอได้ใช้งาน เน้นใช้งาน
ราคาเครื่องนะครับผมราคาทำเครื่อง
ทำตอนนั้นหมด ไป สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าเลยนะครับ
สองหมื่นห้าครับผมทำเครื่องสองหมื่นห้าก็เอามาเก็บพวกฝาใหม่เบิกฝาใหม่เบิก
อืม ฝาเบิกเลยนะครับทุกคน
ฝาเบิกครับ ฝาเบิกใหม่ ก็คันนี้ก็ตามคอนเซ็ปต์ก็เน้นเบิกเน้นใหม่
ครับ
เน้นของใหม่
ก็ถ้าเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผมอยู่ติดถนนครับ ขออนุญาต ฟังเสียงเครื่องสัก หนึ่งสเต็ปครับผม
ได้ครับผม
อืม เสียงท่อก็นุ่มๆเลยนะครับทุกคน ผมว่าไม่นุ่มแล้วนะครับทุกคน <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ สภาพโดยรวม
ไม่ค่อยได้ใช้
รถจอดนะครับผมเป็นรถจอด
จอดดูไม่ได้เลย
ไม้วิ่งไปเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้ใหม่เบิกมาใหม่ อ่ะ วิ่งไปแค่เท่าไหร่สี่ร้อยกิโล ก็ขี่ตามบ้าน
โทษนะครับ อืม วิ่งไปสี่ร้อยกว่าโลนะครับ อือหือ แบบสภาพนี่เต็มมากเลยครับ อยากรู้ราคารวมๆครับพี่
สองแสนทอนครับ สำหรับคันนี้สองแสนทอน
อือหือ สองแสนทอนครับ เวฟสองแสนนะครับ อือหือ
ตามคอนเซปต์ครับนี่คอนเซปต์เขา
คอนเซปต์นะครับ พอไม่เป็นนะครับทุกคน อนาคตจะ up step อะไรอีกไหมครับผม อนาคต
เครื่องไม่น่าขยับแล้วครับ น่าจะขยับแค่อะไร
อะไรจะหยิบตัวไหนมาใส่ครับ
เป็น ก็จะอาจจะเป็นปั๊ม ปั๊มล่างกันสะบัด ประกับคันเร่งพวกนี้แหละครับ ก็ขยับตอนนี้หมดเงินก่อน ก็เลยได้แค่นี้
อือหือ แค่นี้นะครับเนี่ย ใช้คำว่าแค่นี้เลยนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
¿Cómo hacer para no tenerte? Las ganas que yo tengo. ¿Cómo hacer para no quererte? Yeah. Tú, tú, nadie como tú, tú, no hay un sustituto. Casi cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cuco. En un rato te busco, hoy te hago roco. Yeah, no hay nadie como tú, tú. Porque no hay nadie como tú, tú. No hay nadie como tú, tú. No hay nadie como tú.